สวัสดีค่ะลูกปัดนะคะวันนี้ลูกปัดจะมาบอกเทคนิคในการรักษา โรคไรไข่ปลาในก้อนเห็ดหูหนูในระหว่างของการออกดอกนะคะหลังจากที่เราได้ผ่านการเป็นหน้าแรกดอกแรกออกดอกรอบแรกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราอาจจะเจอเรื่องของไรไข่ปลานะคะโดนไรไข่ปลาโจมตี ลักษณะนะคะก็คือมันจะเป็นตัวเล็กๆสีเหลืองๆมันจะชอบมาเกาะอยู่ตามปากแผลนะคะปากแผลของพวก ก้อนหน้าก้อนของเห็ดหูหนูค่ะมันก็จะเกาะอยู่แถวๆนั้นเพราะฉะนั้น เวลาที่ ไรไข่ปลามามาเกาะนะคะเราก็ใช้วิธีการทดสอบคือเราเอาใช้นิ้วเราเนี่ยนะคะลูดไปที่แผลนะคะมันจะดังแต๊ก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 ถ้าหากว่าใครดูตัวมันไม่เป็นเมื่อก่อนนี้ลูกปลาก็ดูตัวมันไม่เป็นเนาะลูกปลาก็ใช้วิธีนี้แหละแล้วทีนี้ด้วยความที่มันเป็นเยอะก็เลยดูตัวมันเป็น ก็ถ้ามันดังแบบนี้นะคะก็แสดงว่านั่นก็คือไรไข่ปลาแล้วนะคะทุกคน แล้ว ไรไข่ปลาเวลามันเกิดขึ้นมันจะลามเร็วมากเลยนะคะไรไข่ปลามีผลอย่างไรต่อก้อนเห็ดของเรา ไรไข่ปลาเนี่ยมันก็จะมีผลก็คือ ตัวของไรไข่ปลาเนี่ยนะคะมันจะไปดูดน้ำหล่อเลี้ยงดอกเพราะฉะนั้นเวลาที่มันเป็นดอกปุ๊บมันจะไม่ค่อยโตนะคะตั้งแต่มันเป็นปิงดอกละ มันจะไม่ค่อยโตมันจะแห้งๆเล็กๆดำๆแข็งๆติดอยู่ที่ปากแผลเลยวิธีการวิธีการแก้นะคะคือเราจะต้องลอกไอ้ที่แห้งๆแข็งๆดำๆนั้นออกให้หมดนะคะแล้วเราก็ฉีดจุลินทรีย์นะคะนี่ค่ะจุลินทรีย์ที่ชื่อว่าไมฟานะคะเป็นจุลินทรีย์ที่รักษาไรไข่ปลาเดี๋ยวไปเอาให้ดูใกล้ๆไมฟาตัวนี้นะคะเป็นจุลินทรีย์ที่ใช้ในการรักษาไรไข่ปลานะคะถ้าหากว่าเพื่อนๆที่ หูหนูแล้วเจอปัญหานี้ใช้จุลินทรีย์ตัวนี้นะคะหนึ่งช้อนโยเกิร์ตหมักกับมะพร้าวน้ำหอมหนึ่งลูกนะคะหมักให้ครบสามสิบหกชั่วโมงพอครบสามสิบหกชั่วโมงปุ๊บเอาน้ำหมักเนี่ยนะคะไปผสมกับน้ำเปล่าอีกยี่สิบลิตรแล้วก็ฉีดอัดไปที่ ก้อนที่มันเป็นไรไข่ปลาได้เลยนะคะฉีดอัดให้ตัวมันแตกและต้องฉีดให้ทั่วโรงเรือนด้วยนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราฆ่าไรไข่ปลาตรงนั้นแล้วถ้าสมมติว่ามันไม่ตายมันก็จะลามไปหาก้อนอื่นมันก็จะหนีไปหาก้อนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่มันเป็นโรงเรือนของเรามันเป็นไรไข่ปลาแล้วเราต้องฉีดคุมให้ทั่วโรงเรือนเลยนะคะเพื่อที่มันจะได้ไม่ไปติดก้อนไหนอีกเพราะฉะนั้นเวลาที่เป็นไรไข่ปลาก็ให้ลอกแผลลอกดอกเก่าที่มันแห้งๆแข็งๆดำๆนะคะออกแล้วเราก็ใช้น้ำมะพร้าวที่หมักกับจุลินทรีย์ที่ผสมน้ำยี่สิบลิตรแล้วฉีดอัดเข้าไปที่ ที่ก้อนที่ตรงบริเวณแผลที่มันมีไรไข่ปลานะคะ ฉีดแบบเนี้ยถ้าช่วงที่มันเป็นช่วงที่มันเป็นในช่วงแรกๆเราจะต้องฉีดทุกวันนะคะ แต่พอมันหายแล้วเราก็อาจจะฉีดวันเว้นวันหรือวันเว้นสองวันหรือวันเว้นสามวัน แต่เราจะต้องฉีดให้ได้ตลอดนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่ฉีดเดี๋ยวไรมันก็จะมาอีกนั่นแหละ เพราะว่าไรไข่ปลานี่มันเป็นอะไรที่อยู่คู่กับเห็ดหูหนูอยู่แล้ว มีเห็ดหูหนูอยู่ตรงไหนไรไข่ปลาก็จะเดินมาตรงนั้นอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องฉีดทุกวัน ให้หาย หลังจากหายเราก็ต้องฉีดวันเว้นวันหรือวันเว้นสองวัน เราก็ต้องประเมินเอาเองเลยนะคะ และในระหว่างที่มันมีไรไข่ปลา มันก็อาจจะยังไม่ออกดอก เพื่อนๆก็ใจเย็นๆนะคะ ก็มันยังสามารถออกดอกได้ ถ้าหากว่าไรไข่ปลามันหายแล้วก็ไรไข่ปลามันสามารถหายได้ด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ลูกปลาก็มาบอกเทคนิคดีๆในการกำจัดไรไข่ปลาที่ปลอดภัยทั้งผู้บริโภคแล้วก็ผู้ผลิตด้วยนะคะ เราใช้จุลินทรีย์หมักกับน้ำมะพร้าว เราจะไม่ใช้สารใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงหรือว่าอะไรใดๆทั้งนั้น ลูกปลาก็มาบอกเทคนิคดีๆกับเพื่อนๆแล้วนะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปสาระดีๆแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับลูกปลาด้วยนะคะ กด see first ให้กับลูกปลาเพื่อที่เราจะได้พบกันในทุกวันและก็ทุกๆคลิปนะคะ สามารถติดตามลูกปลาได้ใน YouTube Channel ที่ชื่อว่า Master SY เส้นทางเศรษฐีและเพจ Facebook ที่ชื่อว่าฟาร์มเห็ดสุรางคนางค์อุตรดิตถ์นะคะ สำหรับคลิปวันนี้ลูกปลาไปก่อนนะคะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ